นะครับ หลังจากทำบุญเสร็จอ่าก็ขอให้ผลบุญที่ลูกได้ทำนี้ จงบังเกิดแก่ครอบครัวของลูก ขอทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ สำเร็จสำเร็จสำเร็จ ขอพรจากพ่อปู่นาคา พ่อปู่ฤาษี ขอพรจากพระแม่โพสพ ขอให้ลูก ทำการค้าการขายก็ขอให้เจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองด้วยเถิด สาธุ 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 ทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า วันนี้เราก็มา สักการะบูชาพ่อปู่ กันนะครับ มาให้อาหาร ให้อาหารปลา ที่วัดมหาบุตร อืม อันนี้ก็คือ อืม ก็คาถา ปู่นาคาบดีศรีสุวรรณโน นี่ก็ขอพรจากปู่ ขอพรจาก พระแม่โพสพ ขอให้พระแม่โพสพจงช่วยเปิดทางให้ลูกได้ทำการค้าการขาย ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จด้วยเถิด ดูสิครับ ปลาตัวใหญ่มากปลาตัวใหญ่มาก
ขอเชิญสุภาพ อภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา
ปลาตัวใหญ่มากเลยครับ
วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
โอ้ ปลาดุกทะเลครับ ปลาดุกทะเล
เสียที
เห็นไหมครับ ปลาดุกทะเลนะครับทุกคน ปลาเยอะเลยครับ ปลาหลายชนิดเลยครับ ปลาน้ำจืด